วันนี้แอดจะพาทุกคนย้อนไปในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่ประเทศโคลัมเบียกันนะคะ ในช่วงนั้นเองได้มีฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่งทำการล่วงละเมิดทางเพศ และสังหารเหยื่อที่ยังเป็นเยาวชนมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารเหยื่อมากที่สุด เท่าที่แอดเคยทำคลิปเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังกันแล้วนะคะ เหยื่อที่ฆาตกรรายนี้เจาะจงที่จะลงมือสังหารนั้น มีอายุเพียง หกถึงสิบหก ปีกันเองค่ะทุกคน และถ้าทุกคนอยากรู้ถึงแรงจูงใจและรายละเอียดต่างๆของฆาตกรรายนี้แล้วเราลองไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่าหลุยส์ กาลาวิโต สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Storytelling Cat มีฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าในวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ แล้วยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิพนธ์มากๆนะคะ ที่โดเนทมาเป็นกำลังใจให้แอด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่อยากโดเนทก็สามารถโดเนทโดยตรงผ่านบัญชีธนาคารที่แอดแปะไว้ได้นะคะสำหรับใครที่โดเนทแล้วก็อย่าลืมแจ้งแอดใน ไลน์ Official ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าอาจจะมีชื่อคุณอยู่บนคลิปก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Luis Garavito Luis Garavito เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด และเขามีชื่อเต็มว่า ลุยส์ อัลเฟรโด การาวิโต คูบิยอส เขาเป็นลูกคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน ของนายมานูเอล อันโตนิโอ การาวิโต กับนางโรซาเดเลีย คูบิยอส หลุยส์มักจะเล่าว่าพ่อกับแม่ของเขาเป็นคนขี้เมา และชอบใช้ความรุนแรงอยู่เสมอ ทั้งคู่ไม่แม้แต่จะมอบความรักและการดูแลเอาใจใส่ให้กับลูกๆเลย ในช่วงเวลานั้นก็ได้เกิดความขัดแย้งในโคลัมเบียขึ้นทำให้ครอบครัวของเขาได้ย้ายไปที่เซลัน เมืองวาเลเดล เกากา ทางตอนเหนือ ในช่วงเขายังเป็นเด็ก หลุยมักจะเห็นพ่อกับแม่ของตัวเองทะเลาะกัน และทำร้ายร่างกายกันต่อหน้าลูกๆอยู่เสมอ และเขาเองก็มักจะถูกทุบตีจากพ่อของเขาด้วย อีกอย่าง หลุยเองก็มักจะถูกพ่อของเขามองว่าเป็นคนโง่ และชอบใช้ความรุนแรง คำพูดที่รุนแรงอยู่เสมอ หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนซีมอนโบลิวาในเมืองเซลัน และเขาเองก็มักจะถูกเพื่อนๆในโรงเรียนกลั่นแกล้งอยู่เสมอ ครูของหลุยเองก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเขาเป็นคนที่ชอบเก็บตัวและแอบเป็นเด็กที่หัวรุนแรงด้วย จนถึงขั้นกระทบกับผลการเรียนเลยทีเดียว และหลุยเองก็มักจะตอบโต้คนที่มาแกล้งเขาด้วยวิธีที่ค่อนข้างรุนแรงตอบโต้กลับอยู่เสมอ ประมาณปี หนึ่งเก้าหกแปด ในช่วงที่หลุยอยู่ประถมศึกษาปีที่ห้า เขาก็ได้ออกจากโรงเรียนเนื่องจากปัญหาทางด้านอารมณ์ ในปี หนึ่งเเก้าหกเก้า หลุยก็ได้อ้างว่าเขาถูกโดนทำร้ายและล่วงละเมิดทางเพศโดยเจ้าของร้านขายยาในท้องถิ่นและเพื่อนบ้านหลายครั้งต่อหลายครั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หลุยก็ต้องพบเจอกับปัญหาที่ไม่สามารถทำให้เขามีแฟนได้นั่นก็คือเขามีปัญหากับอวัยวะเพศของเขาจนเขาไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับแฟนของเขาได้เลยและไม่นานหลุยก็กลายเป็นคนที่ติดแอลกอฮอล์พร้อมทั้งเสพยาเสพติดด้วยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เขาก็ถูกจับในข้อหาพยายามล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายอายุ ห้า ขวบและอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หลังจากพยายามล่วงละเมิดทางเพศเด็กชาย หก ขวบที่สถานีรถไฟในโบโกตาจากเหตุการณ์ครั้งนี้เองทำให้พ่อของเขาตำหนิที่หลุยล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้ชายและดูถูกว่าเขามีพฤติกรรมรักร่วมเพศในช่วงวัยทำงานหลุยก็ได้เริ่มงานเป็นผู้ช่วยในกองทุนเงินทดแทนพนักงานขายในร้านค้าและยังศึกษาทางด้านการตลาดอีกด้วยแต่เขาเองก็เริ่มมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานลูกค้าและเจ้านายอยู่บ่อยครั้งจนมันบานปลายกลายเป็นทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายและเขาก็ได้ตกงานหลังจากนั้นพร้อมทั้งเปลี่ยนอาชีพมาเป็นพ่อค้าขายของตามถนนแทนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เขาก็ได้เริ่มทำงานใหม่ที่ไร่กาแฟในตรูฮิโยในขณะที่เขาทำงานอยู่ที่นั่นเขาก็ได้ตกหลุมรักครูในโรงเรียนและเธอเองก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยเธอมีชื่อว่าลูสแมรี่โอคัมโปโอรอสโกบุคลิกที่เพื่อนๆของหลุยได้เห็นนั้นเห็นว่าเขาเป็นคนรักเด็กใจเย็นสุขุมและดูเป็นผู้นำแต่เมื่อเวลาที่หลุยเมาเขาจะกลายเป็นคนที่หัวรุนแรงทันทีหลุยมีอาการป่วยทางจิตแบบหวาดระแวงและยังเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเนื่องจากภาวะซึมเศร้ามันจึงทำให้เขารู้สึกอยากจะจบชีวิตตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลุยยังคงติดแอลกอฮอล์อย่างหนักและเขาเองก็ได้เปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาเพนเทคอสตัลแทนหลุยก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองอาร์เมเนียพร้อมทั้งได้งานใหม่ที่ร้านเบอร์เกอร์ในท้องถิ่นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เขาก็ได้เข้าร่วมประชุมผู้ติดแอลกอฮอล์และต้องไปพบจิตแพทย์เป็นครั้งคราวแต่หลุยเองก็มักจะไปที่วาเลนเซียพาร์คเพื่อไปซื้อบริการโสเภณีเด็กอยู่เป็นประจำ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หลุยเห็นเด็กชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าฮวนคาร์ลอส อายุ สิบสาม ปี กำลังเดินอยู่ในตลาดสด แต่เมื่อเขาได้มองไปที่เด็กชายคนนี้ เขากลับรู้สึกเห็นตัวเองตอนที่ยังเป็นเด็ก และรู้สึกโมโหขึ้นมา เขาได้ทำการล่อลวงเด็กชายคนนี้ และทำร้ายเขาจนเสียชีวิต ร่องรอยบนร่างของเหยื่อ แสดงให้เห็นถึงความโกรธแค้น ความโหดเหี้ยมของฆาตกร หลังจากที่เขาได้ลงมือสังหารเด็กชายคนนี้แล้ว เขาก็ยังมองไปที่ร่างของเหยื่อ และร้องไห้ออกมาด้วย อาจจะเพราะว่าเขาเห็นภาพตัวเองตอนที่ยังเป็นเด็ก และรู้สึกเจ็บปวด เพราะในช่วงเวลาวัยเด็ก เขามักจะถูกทำร้ายจากพ่อของเขาอยู่เสมอ มาลงกับเหยื่อผู้เสียชีวิต ซึ่งแอดว่ามันไม่แฟร์เลย ในวันที่ สิบ ตุลาคมปี หนึ่งเเก้าเก้าสอง หลุยได้เดินทางไปที่ทูจิโลเพื่อพบกับเอสเธอร์น้องสาวของเขา เมื่อถึงที่บ้านของเธอ หลุยก็ได้ดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก หลังจากที่เขาเริ่มเมา เขาก็เริ่มโมโห และอาละวาดออกมา เมื่อเด็กชายอายุ สิบสอง ปี จอห์นอเล็กซานเดอร์เปยารันดาเดินผ่านเขา มันยิ่งทำให้หลุยโมโหขึ้นกว่าเดิม ทำให้เขาลงมือสังหารเด็กชายผู้น่าสงสารคนนี้ทันที ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม การก่อคดีอาชญากรรมของเขาก็ได้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ โดยลักษณะของเหยื่อคือเด็กหญิงและเด็กชายที่มีอายุระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ด ปี หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้สังหารเด็กอีกสองคนในย่านไมเซน และออกเดินทางไปที่ตูลูอา เขาได้ลงมือสังหารเหยื่อเพิ่มมากขึ้น และหยุดลงมือก่อเหตุในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หลังจากการเสียชีวิตของเด็กชายมอริซิโอวัย สิบสาม ปี ในช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หลุยได้ล่อลวงเด็กชายชาวโบโกตาอายุประมาณ สิบสอง ปี ไปที่หุบเขาที่เงียบสงบห่างไกลผู้คน และเขาก็ได้ลงมือล่วงละเมิดทางเพศเหยื่อ ทำร้ายร่างกายเหยื่อจนบาดเจ็บสาหัส และลงมือสังหารเหยื่อหลังจากนั้นทันที ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หลุยได้ล่อลวงเจมี่อันเดรส กอนซาเลส วัย สิบสาม ปี ที่พลาซาเดโบลิวา ไปยังไร่อ้อยบริเวณนั้น และทำการสังหารเหยื่อในรูปแบบเดิม และเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หลุยก็ได้สังหารเด็กชายวัย แปด ขวบ ก่อนที่จะสังหารเด็กอีกสองคนในช่วงเวลานี้เอง ในช่วงฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หลุยได้ไปทำงานที่เอกวาดอร์ เขาได้ลงมือสังหารอาเบลวัย สิบสี่ ปี และจิมมี่วัย สิบสอง ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในเมืองโชเน ประเทศเอกวาดอร์ และเด็กชายทั้งสองคนที่ถูกสังหาร ทั้งคู่มาจากครอบครัวที่ยากจน และในเวลาต่อมา หลุยก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนหญิงล้วนในเมืองซานโตโดมิงโก ประเทศเอกวาดอร์ เพื่อหาเหยื่อรายใหม่ และเขาก็ได้หลบหนีออกจากที่นั่นทันที เนื่องจากทางการของเอกวาดอร์ได้ประกาศจับเขา เนื่องจากที่เขาได้ลงมือก่อเหตุฆาตกรรมก่อนหน้านี้ โดยเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนจากการลงมือก่อคดีของเขาที่มีลักษณะแบบเดียวกัน และด้วยสำเนียงโคลัมเบีย พร้อมกับใบหน้าของเขาที่ไม่คุ้นตาผู้คนในท้องถิ่น ทำให้เขาเป็นที่จดจำได้ง่าย คนในท้องถิ่นได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า พวกเขาได้เห็นชายชาวต่างชาติแปลกหน้าคนหนึ่งมาขอทานกับผู้คนในเมืองทั่วไป ในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมของปีนั้น หลุยยังถูกกล่าวหาว่าเขาได้ก่อเหตุฆาตกรรมในเวเนซุเอลาด้วย และยังมีเหยื่ออีกสี่รายที่รอดชีวิตมาได้ และเหยื่อทั้งหมดก็ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่เพื่อจับกุมหลุยในภายหลังด้วยหลุยถูกเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นควบคุมตัวไปเพื่อสอบปากคำในข้อหาพยายามล่วงละเมิดทางเพศ จอห์นวัย สิบสอง ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งเเก้าเก้าเก้า หลุยได้ล่อลวงให้จอห์นขึ้นรถแท็กซี่ไปกับเขา และพาเขาลงจากรถไปยังพื้นที่ที่ลับตาผู้คน จอห์นพยายามขัดขืนและร้องขอให้คนช่วยเหลือ แต่อาจจะเป็นโชคดีของจอห์นก็ได้ เด็กจรจัดวัย สิบหก ปีที่อยู่แถวนั้นพอดี ได้ยินเสียงต่อสู้ระหว่างหลุยกับจอห์น เด็กคนนั้นจึงพยายามขว้างก้อนหินให้หลุยหยุดทำให้หลุยโกรธเป็นอย่างมาก และไล่ตามทั้งสองคนไป ทั้งคู่วิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นมาได้ และขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง แต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับกุมตัวอีกครั้งเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า กระทรวงยุติธรรมของโคลัมเบียได้อธิบายว่าคำสารภาพของหลุยนั้นยังไม่เพียงพอ หลุยเขามีอาการผิดปกติทางตาที่สามารถพบได้ยากและพบเฉพาะผู้ชายในบางกลุ่มเท่านั้น แว่นตาของเขาเองก็ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเฉพาะสายตาของเขาเอง และแว่นตานี้เองก็เป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่เจาะจงไปที่เขาได้ เพราะเจ้าหน้าที่ได้พบแว่นตานี้ในที่เกิดเหตุ อีกทั้งหลุยยังได้ทิ้งขวดแอลกอฮอล์ ชุดชั้นใน และรองเท้าของเขาไว้ในที่เกิดเหตุด้วย เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของเขาบนร่างของเหยื่อ พร้อมทั้งสิ่งของอื่นๆในที่เกิดเหตุด้วย เจ้าหน้าที่ตีวงผู้ต้องสงสัยให้เล็กลง โดยการค้นหาฆาตกรจากสิ่งที่คนร้ายทิ้งไว้ ในขณะที่หลุยยังอยู่นอกห้องขัง นักสืบได้นำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากหมอน และสิ่งของต่างๆของเขามาตรวจ ดี เอ็น เอ เจ้าหน้าที่ก็ได้พบว่า ดี เอ็น เอ ของหลุยตรงกันกับ ดี เอ็น เอ ของฆาตกรที่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ เมื่อทุกอย่างมาถึงทางตัน หลุยก็ได้รับสารภาพทันทีว่าเขาได้ทำการสังหารเหยื่อไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ราย และเขาก็ถูกตั้งข้อหาว่าสังหารเหยื่อทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ทั่วโคลัมเบีย แต่เขาก็ถูกตัดสินว่ามีความผิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คดีจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คดี ส่วนคดีอื่นๆนั้น เจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินการสืบสวนอยู่ ศาลตัดสินให้หลุยจำคุก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ปีกับอีก เก้า วัน และนี่เป็นโทษจำคุกที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของโคลัมเบีย แต่สุดท้ายกฎหมายของโคลัมเบียก็จำกัดโทษจำคุกไว้เพียง สี่สิบ ปีเท่านั้น และเนื่องจากที่หลุยเขายอมรับสารภาพ และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ เพื่อค้นหาร่างของเหยื่ออื่นๆ โทษของเขาจึงถูกลดเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ทำให้ชาวโคลัมเบียประท้วงและไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะโทษที่เขาได้รับนั้นมันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป มันไม่ได้สักเศษเสี้ยวของความโหดร้ายเลย แต่อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะคะทุกคน ปัจจุบันหลุยเขายังคงรับโทษจำคุกในเรือนจำที่มีความปลอดภัยสูงสุดในเมืองบาเยดูปาในโคลัมเบีย เขาถูกแยกออกจากนักโทษคนอื่นๆ เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายจากนักโทษคนอื่น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้พิพากษาได้ค้านคำร้องขอให้ปล่อยตัวหลุยก่อนเวลาอันควร อาจจะเนื่องจากพฤติกรรมที่ดีของเขาในเรือนจำ โดยอ้างเหตุผลว่าเขาไม่ได้ชดเชยค่าเยียวยาให้กับเหยื่อเลย แต่หลุยก็ยังคงมีความหวังที่จะได้รับการปล่อยตัว แต่ในปัจจุบันหลุยยังต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็งที่ตา ที่มันคอยสร้างความเจ็บปวดให้เขาอยู่เสมอ ทำให้เขาอ่อนแอและเหนื่อยล้า และต้องได้รับการถ่ายเลือดอยู่ทุกวัน จิตแพทย์ก็ยังคงได้วินิจฉัยว่าเขามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพในด้านที่ชอบต่อต้านสังคม สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ฆาตกรต่อเนื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe นะ สำหรับวันนี้ Storytelling Cat ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย